สวัสดีครับ เล็กศุภชัยจะพามาดูไฮไลท์การแข่งขันกีฬาเยาวชนโลก นี่มาดู นี่ครับ นำทีมโดยเทพบิวภูริพลบุญสอนนะครับ นักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทย ซึ่งมีอายุแค่ สิบแปด ปี ดูครับ นี่ ไทยไม้หนึ่งมาแล้ว ผมตื่นมาดูตั้งแต่ตีห้านะครับ นี่ครับ โอ้นี่ การแนะนำตัว นี่ครับเกาหลีใต้เกาหลีใต้ มา มาดูกันครับว่า ไทยเราจะได้ที่เท่าไหร่ บอกได้เลยครับว่าไทยมีเหรียญติดมือแน่นอนครับ แต่เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ มีเหรียญอะไรติดไม้ติดมือ กับบ้านเรา ซึ่งปีนี้ไทยมาดีมากครับ ซึ่งเจ้าบิวภูริพลบุญสอนนี่ ได้เหรียญเงิน หนึ่งร้อยเมตรมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ ไทยจะได้สักหนึ่งเหรียญไหม ซึ่งที่เป็นเหรียญประวัติศาสตร์ ของทีมชาติไทย ซึ่ง บอกได้เลยว่าสู้กับ พวกทีม แอฟริกันพวก ไอ้นี่ครับ เราสู้ยากครับ แต่เราก็ต้องสู้ เพราะว่ากล้ามเนื้อของพวกแอฟริกันพวกอะไรเนี่ยมันมันเหนือกว่าไทยครับ เนี่ย มันเอื้อต่อการวิ่งอะครับไม่ใช่ว่าเหนือหรอก เหนือต่อการวิ่ง เอื้อต่อการวิ่ง นะครับ ดูกล้ามเนื้อเขาแต่ละคนเนี่ย เขาบอกว่าเป็นทีมรวมกีฬา เยาวชนที่ เร็วที่สุดในจักรวาลนะ ผู้ใหญ่เขาบอกมาเช่นนั้นนะครับ ดูครับ กำลังจะออกตัวนะครับพี่น้อง ดู ดูว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่ ดูแต่ละคนเนี่ยครับ มาเลยครับมาแล้วมาแล้วกำลังจะมาออกตัวไปแล้วครับพี่น้องดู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  วันนี้ เล็กศุภชัยนำไฮไลท์มาให้ดูแบบจุใจเลยครับพี่น้อง ดูครับว่า มาดูดิ ทีมชาติไทยเราจะได้ที่เท่าไหร่ มาแล้วครับไม้สามครับไม้สาม เรากำลังจะขึ้นไม้สี่ครับพี่น้อง ดูครับ มาแล้วครับโอ้โหเราส่งไม้สุดท้ายด้วยเอาสับสับสับขึ้นมาแล้วครับโอ้โห มาแล้วครับแซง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 มาแล้วครับ เราโอ้โห โอ้โหดูครับดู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 โอ้โห มันสุดยอดเลยครับพี่น้อง อืม อืม จะไม่กล้ามา อืม เขาก็โอ้โหแข็งแกร่งจริงครับ ดูครับพี่น้องวันนี้เล็กศุภชัยพาดูมาดูไฮไลท์แบบเต็มๆเลยนะครับ ชาติไทยทำได้แล้วได้เหรียญทองแดงครับพี่น้อง ซึ่งเป็นเอเชียนี่ โอ้โห ใน ทีมแบบ แรกๆครับ เป็นเหรียญประวัติศาสตร์ของไทยด้วย ซึ่งไทยไม่เคยได้เหรียญจาก รายการนี้มาก่อนนะครับ นี่แหละคือทีมชาติไทยเริ่มพัฒนา ครั้งต่อไปเราต้องได้เหรียญแน่นอนครับ ได้เหรียญทองนี่มาครองแน่นอนครับ คิดดูครับ จาก สี่สิบสาม ประเทศทั่วโลกมีแต่แบบ นักกีฬาจาก สี่สิบสาม ประเทศทั่วโลกนี่ มีแต่แบบเร็วที่สุดในจักรวาลอะ ทีมไทยทำได้แล้วพี่น้อง นี่ครับ สหราชอาณาจักรได้เหรียญเงิน นี่ทีมไทยมาแล้วครับทีมไทยมาแล้วโอ้โห ดีใจนะครับ มีร้องไห้ด้วยเว้ย มันสุดยอดแล้วครับ เป็นเหรียญทองแดงประวัติศาสตร์จริงๆ เรามาดูภาพช้าไฮไลท์ภาพช้าครับ นี่แหละ คือ เขาบอกว่าคนไทยทำได้แล้ว ทีมชาติแรกในเอเชียครับ ที่มีเหรียญครับ มันก็สุดยอดแหละพี่น้องเอ้ย ดูดิ ดูโอ้โหแซงเห็นเห็นครับพี่น้อง ดูดูทีมชาติไทยโอ้โหภูริพลโอ้โหคิดเห็นน่ะ โอ้โหจากตามเป็นแบบ ตามเป็นสองสามชนตัวครับ เนี่ยพอเข้าไม้สุดท้ายครับเรา เราตามอยู่ประมาณ สองช่วงตัวครับ อีกด้วย ลูกสับสปีดก้าวขึ้นมาโอ้โห นี่ครับสับสปีดขึ้นมาแล้วภูริพลบุญสอนขึ้นมาแล้วครับโอ้โห ถ้าเหลืออีกจะห้าสิบเมตรนะมึงเอ้ย ได้เหรียญทองแน่นอนนะครับ ไทยกำลังขึ้นมาเลยครับโอ้โห มันก็สุดยอดแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือทีมชาติไทย เราต้องได้แชมป์ ในปีหน้าและเราต้องสร้างนักกีฬาในปีถัดไป นี่นะครับ มาดูกันเต็มๆพี่น้องขอแสดงความดีใจกับกีฬาเยาวชน ทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับผม